ฝึกเล่นโดรนแบบง่ายๆกันเลยครับวันนี้นะครับ มาดูกันเลยครับตัวนี้นะครับ ผมมาตัวนี้นะครับ เมื่อใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด ตัวโดรนนะครับ เห็นไหมครับไฟตัวนี้ จะสว่างขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ กดที่รีโมทใช่ไหมครับซูมมารีโมทเลยครับ กดรีโมทไฟแดงขึ้นนะครับ ตัวนี้วางที่ มุมนี้นะครับขอให้วางเป็นพื้นเรียบนะครับ หมุนตรงจอยนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เห็นไหมครับ ตรงนี้พอหมุนได้นะครับกดนี้ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นได้เลยครับ อันนี้ขึ้นก็คือกดมุมนี้นะครับ นี่ครับลงนะครับ อันนี้เดินหน้าครับ อันนี้ถอยหลังครับ ถอยหลังครับ อันนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ลงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะหมุนไปด้านนี้นะครับ ก็คือหมุนหน้าด้านนี้นะครับ อันนี้ปรับกล้องนะครับ เห็นไหมครับกล้องปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับมือสมัครเล่นก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สัญญาณติดๆนะครับ แบตเตอรี่เริ่มหมดครับ แบตเตอรี่โดรนเริ่มหมดนะครับ ตัวนี้เราจะลงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นทีหนึ่งแล้วก็ลง เห็นไหมครับลงฝ่ามือได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลงง่ายๆนะครับ เล่นง่ายนะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับ